คุณเคยได้ยินการตลาดแบบปากต่อปากไหมครับ เคยได้ยินแน่นอน นะครับ แล้วก็คนที่พยายามจะหารายได้หรือทำธุรกิจนะฮะ มักจะบอกว่าโอเค เดี๋ยวเขาบอกปากต่อปากกันเนี่ยแหละดีที่สุด แล้วสุดท้ายผลเป็นยังไงฮะ มักจะไม่ได้ตามที่คาดคิดนะครับ บอกปากต่อปากแค่ไม่กี่คนหรือแค่ไม่กี่สิบคนเท่านั้น วันนี้ผมจะมาบอกครับว่าการทำการตลาดแบบปากต่อปาก มันต้องทำอย่างไรครับ ตามชมคลิปนี้กันได้นะครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe นะครับ หรือว่าไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็รีบกดเลยฮะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปที่เนื้อหาการ บอกปากต่อปากนะครับ ฝากหนังสือเล่มใหม่ของผมเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวนี้คุณพอรู้ไหมครับว่ายิ่งดัง ยิ่งรวย เพราะเดี๋ยวนี้ครับคนซื้อกับคนมากขึ้น แล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งมีมิจฉาชีพเยอะ <laughs> คนก็ยิ่งไม่กล้าที่จะซื้อกับคนที่ไม่มีชื่อเสียงฮะหรือกับคนที่ไม่ดังนั่นเองหนังสือเล่มนี้จะบอกฮะว่าคุณจะดังได้ง่ายๆอย่างไรครับ ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมรวบรวมประสบการณ์อัดในหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ มีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบกว่าหน้า นะครับ หนังสือเล่มนี้มีราคาพิเศษอยู่นะครับ แล้วก็ยังแถมคลิปนะครับ คลิปที่เป็นโบนัสนี่นะครับออนไลน์ฮะที่จะมาสอนเร่งความดังและเร่งรายได้กับคุณด้วยอีก สิบเอ็ด คลิปมูลค่า หกพัน บาท นะครับ รีบรับเลยนะครับ แอดไลน์ แอดวรัทภพมีแอดนำหน้านะครับ หรือจะกดลิงก์เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าโอเคนะฮะ ปากต่อปาก นะครับ มันเป็นอย่างไร นะครับ ปากต่อปากเรารู้อยู่แล้วต้นทุนต่ำ ถูกไหมฮะเพราะเพราะอะไรฮะเวลาที่เราอยากให้ คน รู้จัก มาก ถูกไหมฮะ ในที่นี้ก็คือคนรู้จักมากเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่ารู้จักตัว ตัวคุณเองนะฮะ หรือบางทีอาจจะเป็นสินค้า หรือบริการก็ได้ นะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องถ้าอยากจะแบบว่าขยายวงกว้างอะนะ เราต้องทำไงฮะ โฆษณาครับปกติแล้วนะ โฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ก็ได้ นะฮะที่จริงมันก็มาแนวเดียวๆกันก็คือเป็นการเป่าประกาศ ให้คนรับรู้นั่นเอง นะครับ และทีนี้ฮะ ถ้าผมจะบอกผมจะอธิบายนี้ก่อนฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่โฆษณาไม่ประชาสัมพันธ์น่ะเออมันจะขายได้ไหมมันจะมี step นี้นะเวลาคนเอ่อคนที่อยากจะขายหรือจะอยากขายตัวเองนะ personal brand นะฮะขายสินค้าหรือขายบริการเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรนะฮะทำไปเดี๋ยวก็เอาเพื่อนก่อนก็ได้นะฮะเพื่อนคนรู้จัก หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับบางทีอาจจะไปเปิดร้านนะร้านออฟไลน์ก็ได้ร้านออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวก็มีคนซื้อถ้าคุณคิดแบบนี้อยู่นะครับผมอยากบอกเลยว่าแสดงว่าคุณยังไม่เคยทำ <laughs> ยังไม่เคยทำถ้าคนทำแล้ว จะรู้เลยว่าเหงื่อตกเลยฮะคือ มันไม่ได้บอกว่าจะขายได้ง่ายๆนะอ่ะถ้าผมจะเอาที่ยกตัวอย่างง่ายๆเลยสมมติว่าคุณไปเปิดร้านออฟไลน์นะตึกแถวสักตึกหนึ่งนะค่าเช่า สักห้าพันหมื่นสองหมื่นสามหมื่นก็แล้วแต่นะครับคุณเปิดไว้เฉยๆโดยที่ แบบว่าไม่ไปทำป้ายไม่ไปแจกใบปลิวหรือไม่อะไรสักอย่างเลยนะฮะเปิดเฉยๆตั้งเฉยๆอยู่ดีนะฮะคนจะเข้ามาเนี่ยมันยากมากนะเออเข้ามายากมากนะครับเอาอย่างนี้เลยสมมติว่าคุณติดถนนใหญ่นะวันหนึ่งมีรถผ่านเป็นพันคัน คนจะลงมาซื้อของที่ร้านคุณเนี่ยวันหนึ่งอาจจะแค่ไม่กี่คนเพราะอะไรฮะ รถที่ผ่านทั้ง หนึ่งพัน คันไม่ได้ต้องการสินค้าของคุณ ตอนนี้นี่ นี่คือข้อแรกข้อที่สองก็คือ สินค้าของคุณน่ะไปซื้อที่อื่นได้ไหมอ่าแล้วปกติคนคนเราเวลาจะเลือกขายอะไรสักอย่างมันจะคล้ายๆกันหมดอะนะมันจะคล้ายๆกันถึงแม้ว่าเอ่ออาจจะตราสินค้าหรือว่าแบรนด์ไม่เหมือนกันนะแต่มันก็คล้ายๆกันหรือขายอาหารเนี่ย ตรงนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับโอ้ยผ่านไปแล้วขี้เกียจกินไปกินร้านเดิมดีกว่าตรงนู้นไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือแต่เป็นผัดไทยอย่างเงี้ยไม่ไรอิ่มเหมือนกันนะหรือว่าถ้าจะไปก๋วยเตี๋ยวเรือเอ้ยฉันไปตรงนู้นดีกว่าน่าจะอร่อยกว่านี่ร้านใหม่ไม่กล้าเข้าคิดแบบนี้ไหมเคยคิดแบบนี้ไหมก็ประมาณนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าไง ถ้าอยากจะให้ยอดขายมันขยับขยายหรือเพิ่มยอดขายมันจะต้องเกิดการโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้คนได้รู้ไงนะครับให้คนได้รู้นะฮะซึ่งการโฆษณาประชาสัมพันธ์ยุคเก่าก็คืออะไรก็เหมือนที่ผมผมบอกเมื่อกี้นะครับแจกใบปลิวบ้างนะครับติดป้ายโฆษณาหรืออาจจะเป็นป้ายหน้าร้านตัวเองใหญ่ๆบ้าง อะไรประมาณอย่างนั้นหรือบางคนโฆษณาทางวิทยุโฆษณาทางหนังสือพิมพ์อ่าและยุคใหม่เป็นยังไงยุคใหม่ก็คือการโฆษณาทางออนไลน์ไปเลยนะยิง ad เหมือนที่ยิงโฆษณาทาง YouTube ที่คุณเห็นทาง Facebook ที่คุณเห็น TikTok ที่คุณเห็นคือทุกที่ก็โฆษณาได้หมดเดี๋ยวนี้นะฮะ ประมาณนั้นทุกอย่างก็เสียเงินหมดเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิด สิ่งนี้ขึ้นมาก็คือคนก็เลยอยากจะแบบว่า ทำของดี นะครับ คนจะบอกต่อเอง คุณเคยพูดแบบนี้หรือเปล่าไม่ต้องว่าคนอื่นผมเมื่อก่อนผมก็พูดแบบนี้ทั้งหมดที่ผมผ่านมาหมดแล้วนะ <laughs> ผมก็พูดแบบนี้มาก่อนนะคนจะบอกต่อเองฮะ แล้วเขาบอกต่อไหมล่ะเออเขาบอกต่อไหมคือปัญหามันอยู่อย่างนี้ฮะคือว่าการที่จะทำให้คนบอกต่อเองเนี่ยคือโอเคความคิดถูกต้องฮะ ความคิดถูกต้องฮะเพราะว่าการบอกต่อมันมันแทบจะไม่เสียอะไรเลยคือมันเน้นที่ทำของดีถูกไหมหรืออาจจะเป็นสินค้าของคุณหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองทำ personal brand เหมือนของผมเนี่ย นะผมเนี่ยสมมติว่าผมทำ personal brand ก็คือแบรนด์บุคคลนะครับก็คือจะทำไงให้คนรู้จักผมให้มากที่สุด นะครับผมก็ต้องยังไงฮะผมให้ความรู้ผมก็ต้องให้ความรู้ให้ดีที่สุดถูกไหมให้ความรู้ดีที่สุดนะครับแล้วคนจะบอกต่อเอง หรือเปล่า <laughs> เออหรือเปล่านะครับมันอย่างนี้ครับผมอยากบอกนะว่าความคิดนี้ถูกต้องนะ ถูกต้องแต่สิ่งที่ทำออกมาครับ ที่คิดว่าของดีอะนะฮะ ที่จริงแล้วไม่ใช่ครับ ส่วนใหญ่เราทำกันมันจะกลายเป็นของไงฮะ ของทั่วไปครับ เราจะมาติดปัญหาว่าสุดท้ายเราทำคล้ายๆกันหมดนะทำแบบแทบไม่ต่างกันเลยฮะอ่าสมมติว่า คุณทำเครื่องสำอางเนี่ยบอกว่าติดแบรนด์ตัวเองนะครับอันนี้เป็นหน้าเด้งรุ่นใหม่ล่าสุดจากสารสกัดที่ไหนสักที่บนขั้วโลกใต้เอ้ยมีไหมขั้วโลกใต้ขั้วโลกเหนืออ่ะนะฮะจากอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณบอกไปอย่างนี้ นะฮะแล้วยังไงคุณบอกว่าจะให้คนบอกต่อพอเขาใช้ใส่หน้าดูครั้งสองครั้งเออก็พอได้เอ๊ะแต่สุดท้ายก็ลืมเพราะอะไรฮะมันไม่ได้แบบว่าโดดเด่นขนาดนั้น มันไม่ได้โดดเด่นจนที่บอกว่าโอ้โห ลืมครีมยี่ห้ออื่นไปเลยอ่าเพราะใช่ไหมฮะคือจุดสำคัญก็คือ มันจะต้องแบบว่า แปลกเลยฮะ แปลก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 แบบไม่เคยเห็นที่ไหนซึ่งแปลกที่เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าต้องเป็นของของแปลกจนแบบว่าไม่กล้ากินไม่กล้ากินไม่กล้าใช้ไม่กล้าอะไรสักอย่างนะแปลกในที่นี้หมายความว่า มันจะต้องโดดเด่นออกมาทันทีนะครับเอ่ออย่างบางทีฮะเดี๋ยวผมยกยกตัวอย่างนิดนึงอย่างสมมติว่าธุรกิจบริการนะครับธุรกิจบริการสมมุติว่าเอ่อคุณเคย รับประทานนะครับไหตี่เลาไหม ไหตี่เลานี่เป็นเอ่อร้านนะครับหม้อไฟหม่าล่า ของจีนอันดับหนึ่งของจีนเลยนะฮะ อันดับหนึ่งของจีนเลยตอนนี้ก็มีเปิดหลายๆจังหวัดแล้วนะมีกรุงเทพเชียงใหม่แต่จังหวัดอื่นที่ผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะทยอยเปิดเรื่อยๆแหละนะครับเขา ตามประวัติเขาเลยเขาบอกนะว่า หม้อไฟหม่าล่า นะครับหม่าล่าเสฉวนเนี่ย มันทำกันจนแบบโอ้โหเยอะมากอ่ะจนแบบว่าไม่มีอะไรต่างแล้วอ่ะคือทำอร่อยที่สุดก็ไม่ต่างอ่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำต่างได้ก็คืออะไรฮะ การบริการนะ ถ้าคุณฟังคลิปผมเนี่ยคุณไม่รู้จักไหตี่เลานะครับหรือว่าคุณยังไม่เคยทานหรือว่าจังหวัดของคุณยังไม่เคยยังไม่ได้เปิดสาขาเนี่ยนะคุณเข้าไปดูในเข้าหาทาง YouTube ก็ได้หรือว่า Google ก็ได้หม้อไฟไหตี่เลาเนี่ยมันจะมีคลิปออกมา คุณลองดูผมคาดว่าน่าจะมีคนถ่ายคลิปบ้างเขาบริการได้แบบว่าสุดๆเลยนะคือแบบ ผมเองผมส่วนตัวเองผมไม่เคยเห็นที่ไหนบริการแบบนี้มาก่อนที่ไทยก็ไม่มี ทั่วโลกก็น่าจะไม่มีนะครับเขาเลยดังมากเรื่องนี้คือมันแปลกมาก นี่ไงแปลก คือมันต้องแปลกคุณหาอะไรแปลกให้กับสินค้าบริการของคุณฮะ แปลกอะไรก็ได้แต่อย่าแปลกแล้วกลายเป็นกลายเป็นแบบภาพลบๆนะต้องเป็นภาพที่มันบวกนะฮะภาพลบๆก็คือมันจะดังข้ามคืนแล้วก็ดับข้ามคืนไงนะเออจะให้ผมบอกว่ามันต้องแปลกยังไงอันนี้คุณต้องคิดเองนะครับพอคุณแปลกปุ๊บก็เหมือนไฮตีเล่าไงแปลกปุ๊บทำไงฮะเขาก็บอกต่อเลย บอกต่อเลยแชร์ทันทีนะฮะโอ้โหได้รับการบริการที่ไม่เคยได้รับมาก่อนแชร์ทันทีนะฮะเออแชร์ทันทีหรือบางคนพิมพ์พิมพ์บอกนะครับเห็นไหมบอกปากต่อปากเนี่ยไงปากต่อปากนะครับคือมันต้องแปลกจริงๆนี่คือเออเขาเรียกว่าคือวิธีในคลิปเนี่ยนะหัวใจของมันอยู่ตรงนี้เลย แปลก คุณจะทำไงให้มันแปลก วิธีเช็คว่าแปลกไม่แปลกเนี่ยก็คือมันจะต้องโดดเด่นออกมาจนจนคนอดทนไม่ไหวต้องเอาไปพูดต้องเอาไปบอกปากต่อปากจริงๆนะฮะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ช่างอ่ะเอางี้สมมุติว่ามีคนเลียนแบบไหตีเราขึ้นมาเป็นร้านแบรนด์ที่สองร้านแบรนด์ที่สามและแบรนด์ที่สี่ มันจะไม่แปลกแล้วนะฮะ ไม่แปลกแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าไหตีเราเขายังอยากจะรักษาอันดับหนึ่งไว้เขาต้องไปคิดอะไรที่มันแปลกไปอีกเข้าใจไหมฮะ <laughs> แล้วส่วนใหญ่ครับผมมีทริคนิดนึงไอ้คำว่าแปลกเนี่ยนะครับคือสิ่งที่คนทั่วไปไม่กล้าทำอ่ะอย่างเช่นของไหตีเราเนี่ยเขาบริการขนาดเนี้ย นะครับมันดูแล้วเหมือนต้นทุนสูงมากนะ แล้วก็ต้องฝึกพนักงานสุดๆอ่ะที่จะให้บริการได้ดีสุดๆขนาดนั้นอ่ะคือต้องฝึกพนักงานมากๆอ่ะคือเหมือนน่าจะต้องฝึกเหมือนทหารเลยนะครับเอ่อถ้าว่าสุกี้ เอ็ม เค เขาก็มีการ train พนักงานอย่างดีมากนะผมเคยเห็นนะครับเขา train ดีมากๆแล้วนะไหตีเรายิ่งกว่านั้นหลายเท่า <laughs> เออคุณลองลองลองไปหาดูนะครับแปลกแบบที่ว่าเขาไม่กล้าทำกัน แล้วรับรองว่า คุณจะได้รับการบอกปากต่อปากแน่นอน นะครับแต่ทีเนี้ยอย่างสมมติว่าเป็นพวกเครื่องสำอางไม่ได้บอกว่าแปลกแล้วไปเอาอะไรที่มัน มันไม่ดีไม่ดีมาใส่นะเออไม่ดีไม่ดีมาใส่เดี๋ยวจะมีปัญหาเป็นข่าวอีกฮะเป็นข่าวแล้วก็จะ โดนปรับนะบางทีเข้าคุกเหมือนกันนะครับอ่ะยกยกตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครับมี มีอะไรนะที่เป็นร้านอาหารที่ผู้ชายขายอะไรนะที่เขานักที่เป็นกล้ามอ่ะที่อยู่อยู่กรุงเทพใช่ไหมนะที่เป็นกล้ามอ่ะนักกล้ามอ่ะนะฮะแล้วมาใส่ชุดแบบบิกินี่อ่ะ นี่ไง นี่ไงขายอาหารฮะเกี่ยวไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวแต่แปลกนะแล้วมีใครกล้าทำไหมทุกวันนี้มีคนกล้าทำแบบนั้นไหมฮะ <laughs> เออเนี่ยเห็นไหมเข้าใจสิ่งที่ผมพูดหรือยัง คือบางทีมันมันไม่ใช่เป็นสินค้าหลักนะแต่มันเป็นความแปลกที่จะต้องเข้าไปและมีคนบอกต่อไง เออแล้วนักกล้ามใส่ ทูพีซ อย่างเงี้ยอืมพอนึกออกยังนะครับลองไปทำดูรับรองว่า บอกปากต่อปาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขาอยากจะทำการตลาดแบบปากต่อปากนะครับเพื่อที่จะได้ประหยัดต้นทุนและให้คนรู้จักสินค้าและบริการเยอะๆนะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งนึงครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อคุณจะได้ดูคลิปแบบนี้ทุกๆครั้งทันต่อเหตุการณ์อยู่ตลอดครับสำหรับวันนี้จบลงเพียงนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ